การเฝ้าระวังการติดเชื้อในโรงพยาบาลตาม Target Surveillance เป็นการเฝ้าระวังแบบจำเพาะเจาะจง ตามบริบทของแต่ละพื้นที่ โรงพยาบาลผาขาวเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อในโรงพยาบาลตามบริบทดังนี้ 1. การติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะจากการคาสายสวนปัสสาวะ หรือ CAUTI 2. การเกิดปอดอักเสบจากการนอนโรงพยาบาล หรือ HAP 3. การเกิดหลอดเลือดดำอักเสบหรือ Phlebitis 4. การติดเชื้อที่แผลฝีเย็บหรือ Episiotomy Infection 5. สะดือทารกติดเชื้อหรือ Omphalitis ซึ่งรูปแบบการเฝ้าระวังจะมี 2 แบบคือ Pre-infection และ Post-infection โดย Pre-infection คือการปฏิบัติเพื่อป้องกันการติดเชื้อ Post-infection คือการเฝ้าระวังอาการเมื่อมีการติดเชื้อ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่รวดเร็ว และไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อ มาดูการเฝ้าระวังการติดเชื้อของแต่ละไซต์กันเลยค่ะ CAUTI หรือการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะจากการคาสายสวนปัสสาวะ มีการป้องกันโดยปฏิบัติตาม CAUTI Bundle ซึ่ง CAUTI Bundle ประกอบด้วย การใส่สายสวนปัสสาวะตามข้อบ่งชี้ การใส่สายสวนปัสสาวะด้วยเทคนิคปราศจากเชื้อ การดูแลผู้ป่วยขณะคาสายสวนปัสสาวะ และข้อบ่งชี้ในการถอดสายสวนปัสสาวะ ซึ่งข้อมูลที่อยู่ใน CAUTI Bundle เราได้นำมาใส่ใน checklist เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถนำไปใช้ได้ง่าย มีการให้ความรู้ผู้ป่วย โดยการแจกแผ่นพับความรู้ วิดีโอความรู้ โปสเตอร์กระตุ้นเตือนการปฏิบัติ เพื่อป้องกันการเกิด CAUTI หากผู้ป่วยจำหน่ายและมีสายสวนปัสสาวะกลับบ้าน ให้ลงข้อมูลในโปรแกรมไทย COC เพื่อส่งต่อข้อมูลการดูแลในชุมชน ต่อไปเรามาดู HAP กันค่ะ HAP หรือ Hospital Acquired Pneumonia คือการเกิดปอดอักเสบจากการนอนโรงพยาบาล มีการเฝ้าระวังการเกิด HAP โดยใช้ checklist HAP OE โดย H คือ Hand Hygiene การล้างมือ A คือการป้องกันการอุดกั้นทางเดินหายใจ P คือ Position การจัดท่าผู้ป่วยที่เหมาะสม O คือการทำความสะอาดปาก E คือการบริหารปอด อย่าลืมใช้ checklist นี้ในการดูแลผู้ป่วย เพื่อป้องกันการเกิด HAP นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ Phlebitis หรือหลอดเลือดดำอักเสบ มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อโดยใช้ checklist เฝ้าระวังการติดเชื้อ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ใช้ Tegaderm ติดบริเวณให้สารน้ำ ใช้ IV สายรุ้งและเปลี่ยนทุก 3 วัน IV ราวทุกเวร และให้ญาติช่วยดูป้ายแจ้งเตือนการติดเชื้อ หากพบการติดเชื้อ สามารถรายงานให้ ICN รับทราบได้เลยค่ะ โดย Phlebitis จะมี 4 เกรด ดังนี้ หากจำไม่ได้สามารถดูในใบ checklist การเฝ้าระวังการเกิด phlebitis ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของ episiotomy infection หรือแผลฝีเย็บติดเชื้อ และ omphalitis หรือการติดเชื้อที่สะดือทารก ซึ่งมีการดูแลที่เหมือนกันโดยทำคลอดด้วยเทคนิคปราศจากเชื้อ ให้ความรู้และแจกแผ่นพับผู้ป่วยในการป้องกันการติดเชื้อ ส่งต่อ COC เพื่อดูแลต่อในชุมชน และในชุมชนใช้แบบเฝ้าระวังการติดเชื้อเพื่อดูแลต่อเนื่อง หากพบการติดเชื้อ แจ้ง ICN รับทราบ อย่าลืมเฝ้าระวังการติดเชื้อเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ